คนหูความเลยนี่เห็ดเวียกสพสร้างนี่ก็คือแล้วสพตักดีๆตักดีดิดดอืมบ่เต็มลลอดที่นี่เนาะเอาเอาครั้งหนึ่งเพาว่อ อะไรเนาะพอพอยืดได้ปะพอได้โอ้เก่งนะจเนาะอ๊บเอาอ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วถอกเลยถอกเลยอืมสั้นหรือวะโอเคขึ้นบ่อือหืออะนี่นี่เจ้าเจ้าอนาลุก มาแล้วมาแล้วบืนเลยกระเลยใส่ช่องล้่ผู้ส้่งบอกผู้ส้่งบอกเอาใส่ช่องรั่ว เปิดภาพมาอีกบาทนี่กันทางเบาลี่ก็อยู่เฮือนน้องแซฟฟาน้องไปพี่น้องนะครับทักคายสบายดีเด้อไผ่พ,พี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนเนะาะอเดี๋ยวมือนี่เบาลี่สิพภาพมา อัปเดตให้เบิ้งวะพอใส่แล้วเพื่อนน้องใส่ผ้าไอ้เน่ยแนมไปก็คือว่าเต็มเบิดเลยได้แบบน,นี้ได้เพื่อยพี่น้องเลยอ่าเต็มเบ,บ,บิดแล้วบันเต็มเบิดแล้วเต็มเบิดแล้วบันพอสั่งแล้วก็เห็นเบียยอยู่น่ะตอนนี้เนาะ เซฟ่าสวัสดีไหมกินแล้วเขากินกิังมรปกินกับปิงกบทีกินของแซ่บ่มแซ่บะเลของบแซ้ไปใส่ยิงบอมามาแล้วมามานอนวะจะเพนติวมา ต้นต้เนเงี้ยมากต้เนเ้ยสองนะต้เนเี้ยต้เนเ้ยสีเมาต้เนเชดสีเงเห็น,หนเห็นเลยเห็นเขาขึ้นไีเบิรนะ์ก็นอนล่เยืนเพ่นเพนฮะโอ้มาแต่วานี่อย่นาะเไปก็ดี๋ยวนี้ได้เหรอไปอีกเลยไปอีกเลยโอแล้วเล่ันเจาน้าเนาะ กินมกัอรเน่คมนกระังจี่กระเพีย่ระเรากินเราเป็นไข่เรานก็เลยนอนลปะเรียก่าวไกินข้าวแฟนเด็กปทเราหนกกินข้าวกับแม่นอเมื่อพาเลนอนรับลก็ เราบอกเจ้าว่าเราไป่ใส่เราไม่ได้บอกไม่ได้ขี่ห่อนเราบอเราไปน่ะขี่เว้นอยู่บ่ขี่เว้นละเว้นเราบ่เอาลองเบิ้งเอาลองเบิ้งเอาเอาลงเลยแหละ ลงเลยเรีบหมดหลอกเนี่วนะมอแล้วูแสเอลงรถเอลงไหมโอเคเจ้าก็ลงก่อนเลยออลงเลยหนูเอานูอยามีก่อนโอเคเอาเหียบปุ้นเขาสั่งนี่ ข<ป> <ปะ S 1> ี่ขี่ให้พ่อแม่พี่นอ้องเพื่อนเบื่องดูนะโอ้โค่อยๆคยๆเป็นระบอร้อลองขี่เพื่อนเบิ่งเอาคอยบริจับสอย,ยอได้เจ้าว่าจ้าเป็นเลยขึ้นแ่เป็นเป็นลยนี้เจ้าว่าขึ้นนะขึ้นแ้ขึขึ้แลองเบิ้งเอาลองสอยตัวเองเบื้องลองบอมีคนสอย

บวเกี่ยวเกี่ยวได้บเกี่ยวดอกเจ้าอย่ง้บ่แพั้ร่ไปไปกบมาเองเด้อกบมาเองเด้อคอยไปเอาเด้อไปไปไโอใกล้เต็มเดี๋ไวผมินเอเลยกมากบมากบมาเออกิ้งก่งไลเก่งไล เป็นแล้วเป็นแล้วขับมาขับมาขับมาไปเลี้ยวเองป่ะนี่เผยปุ <c oughs> ๋ยซอยเด้อเลี้ยวเองเด้อเลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับม้าข้ามาให้ได้ข้ามาให้ได้เลี้ยวกลับเ,เ,เลี้ยวกลับเบิดเป็นเท่าไหร่ฮะต้อง นี่เจ้าขี่ตะกร้าไปไปตะกลับมาถ้าเจ้าได้มืดละสีหาหอบเจ้าสีสีลึองเองคอยคอยเรื่งค่อยคอยเฮียนไปไปเรอไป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 ออไปไป,ไปขี่ไปรถขี่ไปรถเริ่มเป็นแน่แล้วพ่อแม่พี่น้องไงตอนกีเห้งผมเป็นยังเลยล้มแล้วดิโตดด้ใจสุดอ่าล้ม ไ,ไปไหมขับมาขับมาขับมไ,ไม่ได้ขับมาให้แม่คอยเป็นปเป้าอะไรฮะมา,าซอยนอี่เป็นอะไรนี่นะ ใครบอกเจ้าขีไปน,นั่นมันจึงทางเลี่ยวเลี่ยวหลายไป,ปขึ้นมาสี่ชอนโอ้ยเจ้าปั่นแต่เจ้าเองเอาให้รอดก่อนไม่อยากซ้อนได้าอ่ะกลับมากลับมาเลี่ยวมาเลี่ยวมา มื่อนี้อายกับโบยู่อีกแล้วแม่พี่น้องไป,ไปดินนตะมอต่อแหละว,วันตอนแรงตอนแรงไา้จะมาตีวันนี่มาเลยคือเพิ่นขึ้นไปนอนนี่แล้วทางบาวบี้บ่าวนิวโบเห็นวันคิดว่าเพิ่นไ่ได้มาในวันนี้เลยมาเนาะไปเอา ไปคอยเนาะแนวสิบเก่งอย่งเี้เนาะสายฟ้าเอ้ยล้มมาเลี้ยวจังว่าเลี้ยวนี่ยังโบเป็นนะจังว่าเลี้ยวขี่แบบทางซื่อๆนะจะได้อยู่แต่จังว่าเลี้ยวนี่ยังทรงโตว่ได้อยู่มาอยู่มาไว้อยู่ไหมเอาเลยเลย เต็กสละเลยเนาะเอาอาศัยจับไม้ให้ไม้รึ้งให้ไปขี่มาเขามาเลยปั่นเลย <c oughs> ปั่นมาได้ไหม <c oughs> ทีอีห้อมหนึ่งเนาะเอาเรื่อยสิไปเบิ่งพอสั่งเห็ดเวียไปไปเอาโหเห็ดเวียสวยไม่สั่งได้ขี่มาห้อมนี้เด้ไปไปไปเลี้ยวมาเรียวมาเอาเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเรียนน้องสายฟ้าีฟแหละ โอเห็ดยังนี้ไอะไรแม่สมบูรณ์ว่ะไก่สีเหลวเลยเนาะไก่เหลวไก่เหลวเซฟ้าเซฟ้ามาหิวมานี่ไวมมาเห็ดซอยลาไว้หิวเอาขู่ปูนไว้มาเห็ดเวียกไว้เห็ดเวียกไว้พ่อพ่อเซาลินก่อนไม่ค้ำไหมมะเห็ดเวียกไว้เห็ดเวียกซอยเพื่อนไว้ขับรถก่อน โอเคไปเกือบบ่มีใส่คอยบอกว่าใส่เกิดนะใส่เอาเกือบก่อนนะนะใส่เอาเกือบก่อนใส่เอาเกือบก่อนไปใส่เอานะเหยียบเล็กตะปูจริงหน่อยนะเดี๋ยอมานะเกิดจะต้องใส่เอาเกืิดคอยบอกนะที่หน่อยเลยเหยียบเล็กตะปูนะใส่เอา โอ้เรียบร้อยสบายดีพ่อสวัสดีโอ้เรียบร้อยนะพ่อเนาะเรียบร้อยแล้วสายฟ้าอ่ตัวเต็มแล้วเต็มแล้วบัน่นมาได้ได้พ่อโบกก่อนบ่คนมายังไม่ลมกันเนาะเมื่อนี้แล้เรามาแล้ววะคือคือได้ยินคร้าๆมาว่าโบกก่อนได้พ่อเอ้ ได้กระเรียมไว้นะพ้อมือนะพ่อพรออมสมือตักน้ำตักน้ำให้รยลูกๆนี่แหละก็มาซอยกันนี่แหละเอาไว้ตักน้ำตักยางให้เขาใช้สูบด้ะโดยสูบน้ำอเหมื่อไดเพ่อเกือบเต็มคุยหนึ่งนี่ป้าท้ออตื่นมาผู้เช่าดังไพ่ไหวกรสูบน้ำ น้ำยาก็อยปูนปาไว้กินก,กินเขาเลยเลยงอันนี้เนี่ยสถ่าจะกินวานี่นะเออบาพื้นบ<า>่บอท่าเสผ้าบา่จะตงเหตุเวียกซอยพอส้างเนี่ยสหนึ่งเขาเป็น <S <S แมนวาแมนวพอหน่งพื้นเคยหนึ่งอยู่ะเป็นอยู่ัมุนาพอสีหนแบบนึงหไปได้อีกไงเช้าเย็นลุกลุ่มข้างง เออเป็นมักเปจกินบ่เอเออ่ไม่ข้าวนั้นชุกแช่ว่ะจักมาใหม่กระชานีเทึงเย็นลุกลุี่รองเปิ้ลเต๋าเอออดแล้วเพื่อเจ้ากีกาศีหนึ่งมันจะร่องบังป่เออเคยบอกเคยหนึ่งบ่เคยหนึ่งบอไปนะบอเคยแรวมาเจ้าเคยหนึ่งเห็นป่มเคยหนึ่งข่าเอาเขาเย็นลุกลุกระชานิทง เห็นอะไรเห็นอะไรเจ้าเห็นอะไรเจ้าย็นคืทึ่งเดี๋ยวลองกันด้วยสุกไว้เทไรเดี๋ยวลองสุกไว้อยู่เลเห็นอะไรเจ้าฟ้าเห็นอะไรบอกลืมเลยโดยโดยต่างส่องลมนะ ยังโ่แล้เหอบ้านกุิอือโบกับโบกล้พอเลยามี้องพ่อเนาะโค้ยัได้ยูปะเพอยังไ่ได้เเลยยูบอก่อยากได้เอาไบออยากได้นาะพ่อัปวดไข่ลูเ้ยแต่ละมนได้เ็นลูกพอเห็นเปล่าผมมีเวลาพักแต่ไม่ไดเยนอนอยรนนอนนอนยา เจ้าว่าเอาปินมาเจ้าเนาะเอาใส่ผ้าเอ้ยเจ้ามาเริ่มนอนดูกันเจ้านอนเจ้าเริมานอนก่อนเขากันนอนสบายหรือซาร์ฟาโบกแล้วเทพื้นรถที่ถ่ายอยู่ปู้นขึ้นไา้ภาษาจิ๊บจิบกว่านีเสื้อสูตรใหม่เด็กกอล์ฟนุ่มหรอเปล่พ่อ คุยังนยเยังออีกประมาณคูหนึ่งเลอก่อยเลยปะปะปะใช่ปะัเต็มเด้อใส่กบ่ได้เพียงหอเละโดยโดยให้แม่เพิ่นนี่แหละแม่เพิ่นบอกก็ได้หอนได้ใส่ได้อนบอมันมันโมเมนโบกเนาะโบกกู้หอนอันนี้ใส่เลยก็ได้บอกเปยังนฮไม่ซุกกอนกัหอนไว้มือคน ก็ยังอ,อีกปะไปเมะปะตักใส่หน่อยเลยไปเลยนี่ใส่ขู่ไว้นี่ลองมึงดูใส่ผ้าเป็นอยู่ปะเอาเอาขู่ใส่น้ำก่อนนี่เอาใส่น้ำก่อนปูนได้ส์เอาในนีน่แล้ววะ โอ้โอ้โอโอน่ะคือได้ไดิ่นเลยคือได้นี่นี่ขอเอาเห็นยังเนี่ยโอ้โหะเจารเนาะอึ๊บอ๋อ เด้อเยฟ้านี่อ้เบิรเลยอ้เบิดเลยโอ้ยยังนีร่ฮะฮะเห็นยังกี่เนี่ยหีเลรเอาให้เบิดไว้เสียดายนี่มาๆๆข่อยสอยม ใส่เกียงเอ๊ยยังๆอยู่นี่ปะไอ้มันแข็งขมแล้วล่ะยังมาใกล้ๆเนี่นเยเอามาก่อนเอามาก่อนทานยอดปุ้นกินตรงยางใกล้ๆหรอ,อยางไปได้เดียวเ,เอาแล้วมึงเอาอึบโอ้ปอดโอ้สลดัดเอ๊คนน้นอยๆเลโอ้เจ้าสลัดนะเจ้าเนาะ เอาเอาตักตักเอาตักเอาอยู่หนเลสทรยนะอร่อไหมเยปูล่อดิเอาเอาปูนก่อนบอเอาทรยก่อนาทรยก่อนนะทรยก่อนัเราราเรื่องจอดจอดอยู่นั่นแหละ อาลองเบังเอาสว่วนเลยคนหูค่วมเลยนี่ mm. เหตุเรียกสยพส่างนี่๋อคือแล้วสพตักดีดีตักดีดีอืมหมเต็มลลอดที่นี่เนาะเอาเอาครั้งหนึ่งบพาว่า พอเลยเนาะพอพอพอยู่ได้ปนะพอได้โอเ้เก่งนะจอนะอ๊บเอาอ้อใกล้แล้วใก้แล้วถอกเลยถอกเลยอืมสั้นเหรอวะโอเค,อเคปูนได้ลรอแบบนี้ ปูนี่เอาบ่ได้เลยปูนเจ้าปูนี่จะเอาบ่ได้ปูนนะเจ้าต้องมาเจ้าต้องมาจ้าให้ค่อยเนี่ยค่อยสิยอ่อยไหม,อไมเออห้องสี่หย่อยห้องจับนี่ก็ได้นี่จับนี่ก็ได้โอเคเอาใส่ล่อเนาะไดี๋ยวเด้๋ดยวบ สิบโลเลยขึ้นบ่อืะนี่นี่มาแล้วมาแล้วบินเลยปลอดเลยใส่ช่องล้อสางบอกสางบอกเอาใส่ชองล้อ ตะกองใหม่เอยะบายดีให้โดยเอาลีโดยโดยเอาเอาเอามีดมาปาดด้วยนี่นี่ตวดมีตัดอือหือตักไม่บ้า

ที่ห <polarization> น้า <withdrawal> บ่อนตัว <películ> ม <as> ีมีก้าตัวเป็นมีดัดนะจะต้องจิกชุดแห้งจะเลยได้จะ บอลลี่เหตุจ้ง ยูโฮมก็ได้ไอพี่เอาเดะตึ้งหนึ่งป่อตึ้งหนึงบ่นี่หน่อยก็ได้แล้วเนาะโอ้โหเพระปูนอะจำมีพ่อเิดเนาะเปิโอ้เจ้าเป็นเราจะน่าเสียตาร โอเคครั้งแรกในชีวิตเราจะไปที่กล้องมันเหนียวนะเอแไปนี่บอกเออไปนี่แหละเห็นสายฟ้าจับกล้องไ้เด้อพี่น้องเเห็นบริษาทมา ตะกงพู่ง่าตะกงเห็นเห็นบเห็นไอ้ได้ไปทางใดไปเลยได้มาบ่เอยมื้อคืนนี่นะมื้อคืนนี่มากมื้อคนี้ว่ามานสิ่า่นเห็นเนคืนลี่นออยู่านขวามื้อคืนมื่อคืนนี่มากมื้อนี้ไปอีกเลยไปในทางโมงครั ไปจ้ะกินคือก้อยพูดเนี่ยภาสาอังกฤษกินข้าวอิ่มแล้วกับบริเวณมันอีกอะเจ้าโม่งเลยมเช้าด้วยถ้าบรแม่ณตัวโม่งเขาก็เจ้าถามเพื่อจะบอกเงินปัยังจะคัน ทำบุษังทำมื่อคืนเพื่อนว่ายังหาเซนคือเก่ายังหาเซนคือเออก่าเลยเมนโบเว้าไปซื้อจากเขาก็ยังบู้อ่ะอ่ะ,อะ <c oughs> อนี่เลยเป็นยังหาเซนกันแต่ว่าไปติดมอเต้ให้เงีพี่น้องมีอย่างดีมอเตอร์นี่คือติดลึกๆเลือเนี่ยโมโต้อย,ตโอยู่ก็อยู่มอเตอร์ไปก็ไปไปลิงเกล้งกัน เท่าไรข้าแหรวบ่ำกินแล้วกิข้าวกับแย้เท่า,า,า,านป้นกบป,ป้งกบเ <c oughs> มือนกบจะได้เล็กแล้วกบซื้อเอาเอสั่งซื้อ อยู่ได้พี้ม่พาหี่บ้นว้มาน้าไ่ดีแะลาอร่อยแค้นมืดป้าเคยจับมือะเถือมาน้าไวู้่เรถทาลาบอกเลยก็จิงซีพ้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ เรือศิภามาเบิง่งทางขวาเนาะนี่นยังเหลือแต่ทางนี่แหละเนาะยังเหลือแต่ทางด้านนี้พ่นพี่น้นองเลยด้านนี้เต็มเลยด้วยวะสมบูรณ์ต่อไปกันโบกทางหน้านี้<ม>ยังโบกหัวเพิ่นเสร็จเลยเนาะบางที่เพิ่นอาจจะปะไว้เป็นนี่แหละประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะกำลังสิบปิด ลมันกั็ประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ,ะสำหรับ,บคลิปนี้ก็าทางบาร์บีก้ก็สีได้โคจบไี่เพียงสมีเดอ้อพ่อพี่น้องเดอ้อเดี๋ยวเอามาต่อกันทีคลิปหน้าเดอ้อเอาอยู่ดี้มีแฮงเดอ้อพ่อพี่น้องความเจ็บอย่าได้ความไข่ย่ามีเดอ้อปาธนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุม่งมั่นปาธนาสบายดีสบายดี